สวัสดีค่ะ นิทานเริงใจวันนี้เป็นนิทานจากญี่ปุ่นนะคะ เด็กๆจะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ชื่อเรื่องว่า ติ่งใหญ่ ติ่งแปลว่าสิ่งที่งอกออกมาเล็กๆน้อยๆจากส่วนใหญ่สำหรับติ่งในเรื่องนี้ก็คือ ติ่งที่เป็นเนื้องอกที่แก้มของชายตัดฟืนผู้ยากจนคนนี้แหละค่ะ ชายผู้นี้ไปตัดฟืนมาทั้งวัน ระหว่างที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนตั้งเค้ามาแล้วล่ะ
อโน สงสัยฝนจะตกแน่แล้ว เราควรหาที่หลบฝนก่อนดีกว่า เพราะว่าอีกไกลโขกว่าจะถึงบ้านนะ อโน ที่นี่แหละคงที่เป็นที่พักหลบฝนได้สบายนะ เรานอนหลับก่อนดีกว่า ฝนตกแน่ๆเลย
ชายตัดฟืนผู้มีติ่งที่แก้มเป็นติ่งใหญ่ หรือเรียกเขาว่า ติ่งใหญ่ซัง ก็นอนพักหลับพักผ่อนไป คำว่าซังในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าคุณค่ะ ติ่งใหญ่ซังก็คือคุณติ่งใหญ่นั่นเอง อ้าว กลนเสียงดังซะด้วย เขาไม่รู้หรอกว่าเพิงที่เขาพักนั้นเป็นที่ชุมนุมของเหล่าสัตว์ประหลาดในเย็นวันฝนตก ดังนั้นต่อมาไม่นานนัก พอถึงเวลาเย็น สัตว์ประหลาดสามตัวก็มาร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน มันยังไม่ทันสังเกตเห็นชายตัดฟืนติ่งใหญ่ซังที่นอนหลับอยู่ แต่ติ่งใหญ่ซังตกใจตื่นขึ้นแล้วแอบดูด้วยความกลัว จนกระทั่งเพลงจบไปหนึ่งเที่ยวนั่นแหละ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวหัวหน้าก็เริ่มสงสัย
ข้าได้กลิ่นกลิ่นแปลกๆนะ
จริงๆด้วยได้กลิ่นนะเอ๊ะใครไปอาบน้ำมาหรือยังไงนะพวกเราเป็นสัตว์ประหลาด จะต้องไม่อาบน้ำใช่ไหมล่ะนี่นี่นี่ใครไปอาบน้ำมา
ข้าไม่ได้หมายถึงกลิ่นตัวของพวกเรานะข้าหมายถึงกลิ่นมนุษย์
เฮ้ยกลิ่นมนุษย์นั่นเองอ่ะใครใครใครเป็นมนุษย์กันล่ะนี่นี่ท่านประมุขประมุขท่านประมุขนี่ตัวข้าเองวอแวซังนะแล้วก็นี่ท่านหมาป่าหน้าอีกไม่เห็นมีใครเป็นมนุษย์เลยนะท่านพี่
เออฮันโนเฮ้อนั่นไงนั่นไงมีคนอยู่ที่นั่นมันแอบดูเราออกมาซะดีๆนะ
อุ้ยอย่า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 ทำอะไรฉันเลยนะฉันเป็น ฉันฉันฉันมาเพียงแค่หลบฝนเท่านั้นนะโอ้โอ้โอ้ไม่ได้เห็นอะไรและไม่รู้อะไรด้วย ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรของท่านเสียหายหรอกครับให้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 
อืมไม่ได้ไม่ได้เจ้าเป็นมนุษย์มาแอบดูเราเต้นรำกัน
อืม
อืมแล้วเจ้าจะเที่ยวไปโพธนาบอกคนอื่นมาอีกละสิเจ้าต้องรับโทษนะ
โอ้ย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 อย่าทำอะไรกันเลยฉันยอมเป็นทาสรับใช้พวกท่านก็ได้ จะให้ฉันแบกของทำอาหารหรือหรือทำอะไรก็ได้ฉันยอมทุกอย่างให้ให้ให้
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ให้มันเต้นรำสิท่านเป็นวิธีทำโทษของเราใช่ไหมท่านพี่
อืมดีเออถ้าเจ้าเต้นรำได้น่าเกลียดถูกใจข้านะอืมจะปล่อยกลับไป แต่ถ้าเต้นสวยจะต้องโดนสาปตกลงไหม
เออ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 ตกลงครับให้ให้
อืม
เต้นรำน่าเกลียดน่าเกลียดเออเออถนัดอยู่แล้วครับท่าน
อย่างนั้นก็เต้นได้อ๋อ
ครับครับครับ
ติ่งใหญ่ซังทนเต้นรำกับพวกสัตว์ประหลาดถึงแม้ว่าในใจของเขาจะกลัวจนแทบเป็นลม แล้วการทดสอบก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
อืมจะจะจะยอดยอดมากอาโหนนี่เจ้าเต้นได้ไม่เหมือนใครเลยเอาละเอาละเราจะปล่อยท่านไปแต่ว่า
อุ๊ย
อืม
ต้องมีแต่ด้วยเหรอแต่อะไรท่าน
อืม
เจ้าต้องสัญญาว่าจะกลับมาหาเราอีกวันพรุ่งนี้นะ มาเต้นอย่างนี้อีก เราติดใจท่านมากนี่นี่นี่ทำท่านี้นี่ฉันชอบเออยังทำไม่ได้เลยตกลงไหมล่ะ
อุ้ย
ดีดีดีอ่าให้เขามาอีกเถอะแต่เอ๊ะเจ้าจะรักษาสัญญาได้หรือมนุษย์ ไม่ค่อยรักษาสัญญานะท่านหัวหน้านะ
อืมเราต้องเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้เป็นประกันไงล่ะนี่ไงนี่ไงอะโนเออติ่งสวยงามของเจ้านี่แหละ สวยนะเจ้าไม่มาไม่ได้ติ่งนี่คืนนะเข้าใจไหม
เออเออเออติ่ง เอ๋อโนใช่ใช่ใช่ครับติ่งติ่งนี้ข้ารักและหวงแหนมากเลยสัญญาว่าจะกลับมาแน่ๆเลยท่าน พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันต้องกลับมารับติ่งคืนและและและมาเต้นท่าที่น่าเกลียดน่าเกลียดให้พวกท่านดูอีก
ฮะดีงั้นเอาติ่งใหญ่ที่หน้าท่านนี่แหละเป็นประกันดีแล้วฮิบ๊บ
อุ๊ย
อืม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลุดไปแล้วอุ๊ย ขอบคุณขอบคุณอาริกาโตอาริกาโตขอลาแล้วครับอาริกาโต
อืมอืมอืมดีพรุ่งนี้มานะ เอ้าข้าให้ก้อนหินเป็นรางวัลก้อนหนึ่งเอาไปสิ
อ่า ติ่งอันนี้ขอยืมใส่โกโก้ก่อนนะ
ให้ให้ไปละเออเออซาโยนาระซาโยนาระ
ชายตัดฟืนติ่งใหญ่ซังดีใจมากที่รอดพ้นจากพวกสัตว์ประหลาดได้เขารีบไปบ้านทันที ติ่งใหญ่พบเพื่อนคนหนึ่งชื่อติ่งเล็กซัง ชายผู้นี้มีติ่งเล็กๆที่แก้มข้างหนึ่งเหมือนกัน เมื่อได้ฟังติ่งใหญ่เล่าเรื่องเขาก็อยากไปบ้างเพื่อให้สัตว์ประหลาดเอาติ่งที่หน้าออก
เออนี่สัตว์ประหลาดนะ พวกนั้นน่ะเขาให้ก้อนหินฉันมาด้วยล่ะนี่ดูสิ พอกลับมาที่บ้าน ดูสิ มันกลายเป็นทองคำไปได้นะ
โอ้โห ยอดเลยยอดเลยเธอเอาติ่งออกได้แถมยังได้ทองอีก <laughs> เดี๋ยวคืนนี้นะฉันจะไปบ้างนะฉันจะได้หล่อสักทีดีแน่
โอ้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามชมนะคะ เย็นวันต่อมาติ่งเล็กซังก็เดินทางไปยังเพิงที่ชุมนุมของเหล่าสัตว์ประหลาด
อันโน มาแล้วมาแล้ววันนี้เพื่อนของเราป่วยเน่เลยให้เรามาเต้นรำกับพวกท่านแทนเนี่ย
เฮ้ย เจ้ามาแทนเหรอได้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 ถ้าเจ้าเต้นรำได้ดีนะเราจะให้ก้อนหินเจ้า และอาจให้เจ้ามาหาเราอีกอืมหน้าตาน่าเกลียดดีนี่ <laughs>
เออเราชอบความน่าเกลียดนะเอาเอาอย่างนี้เริ่มได้เลยเต้นรำสิพี่เต้นให้เออน่าเกลียดน่าเกลียดเลยนะ